วันนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมโอ๊กเดียเพื่อมาทำการสืบค้นเรื่องประหลาดใต้โรงแรม
โรงแรมโอ๊กเดียนะคะ หางมัน
แต่ว่ามันมีคนประหลาดมา
ฟันแล้วมัน
เดี๋ยวเบอร์สี่เบอร์สี่
คอยรังควานเรา เขาน่ากลัวมาก
นี่มีไอตัวปากฉีก
โอ้ my god มากันเพียบเลย เราจะรอดกันได้หรือไม่ไปติดตามชมกัน
นี่ทุกคนพร้อมยัง
พร้อม
ตอน
เธอ
แล้วพร้อมแล้ว
นี้เนี่ย
นี่ชอบแบบว่าเรื่องเสี่ยงๆเนาะ
แหมมันก็ต้องมีกันบ้างตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้แล้วและที่สำคัญคือพี่
อ่า
เปิดประตูให้ผมหน่อยครับพนักงานครับเปิดประตูอันเนี้ยครับ
ชาโมไปแล้วด้วย พี่โม ทำอย่างนี้ไม่ได้นายทำตัวมีพิรุธนะ
เออ
ผมจะเรียกแกร็บกลับบ้านแล้ว
นี่นายมีพิรุธเกินไปเดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่าเราเนี่ยมาหาความจริงที่โรงแรมอะไรล่ะคะโรงแรมแห่งนี้มีอะไรเหรอคะ
เนาะ
อ๋อไม่มีอะไรเลยค่ะ
เออ ไม่มีครับไม่ได้อยากจะมาหาความจริงอะไรในห้องใต้ดินเลยคร
อืมไม่มี
อืมเรา
ไม่ได้อยากจะรู้ว่าผีมีจริง้ไหม
ับโอ เอ้ยงั้นก็แล้วไปนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยมีคนมาล่าท้าผีที่นี่บ่อยมากเลยอ๋อเหรอครับคุณพนักงานแต่พวกเราไม่เนาะไม่
ไม่เรา
ไม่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 ใครเขาอยากจะเจอผีบ้าบอไม่ได้อยากเจอเลย
เออ
ใช่ไม่ได้รับค่าจ้างอะไรมาเลยเนาะ
อืม
ใช่ไม่มีใครเขาอยากเจอ
อืม ไอ เงินที่มีนี่ไม่ได้รับค่าจ้างมาจากการแบบว่าสั่งให้ไปล่าท้าผีเลย
หรอก
โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราเนี่ยเลิกทำตัวมีพิรุธแล้วคุยกับพนักงานดีกว่าเขาจะได้ให้กุญแจเราแล้วก็จะได้ไปพักผ่อนในห้องสักทีอะ
ไป โอเค
อะ
ไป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 สวัสดีครับคุณพนักงาน
อุ้ย
โอ้สวัสดีค่ะนี่คือโรงแรมโอ๊กเดียนะคะเอาล่ะคุณได้บุ๊กมาหรือเปล่าคะคืนนี้น่ะอ๋อแน่นอนเลยครับ
ครับครับ
ว้าวเยี่ยมมากเลยค่ะ ว่าแต่ คุณเนี่ยอยากจะได้ห้องแบบไหนเหรอคะ โอ้เอาแบบห้องธรรมดาก็พอครับ โอเคค่ะงั้นเป็นห้องเบอร์17นะคะ ว้าวได้มาแล้วขอบคุณ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มากครับคุณพนักงาน ไม่เป็นไรค่ะขอให้อยู่ที่นี่อย่างมีความสุขนะคะ เอาล่ะไหนๆเราก็มาที่นี่แล้วนะเพื่อนฉันเนี่ยให้อุปกรณ์แฮกเกอร์มาด้วยเราต้องเอาไปติดไว้ที่ห้องใต้ดินน่ะทุกคน
อ๋อติดประตูใต้ดินเพื่อหารหัสเข้าใช่ไหม
เฮ้ยนายอย่าพูดเสียงดังดิเขาฟังอยู่
ไม่ใช่ เราต้องไปที่ห้องแถวแถวห้องใต้ดินเพราะว่าตรงนั้นมันมีลิฟต์ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ๆๆ
อ๋อใช่ใช่ใช่ทางขึ้นลิฟต์ไงเราอยู่ชั้นหนึ่ง
ยังไงก็ขอให้เต็มที่เลยนะคะ โอเคครับ
โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรบ้างโอ้ตรงนี้มีห้องอาหารด้วยนะทุกคน
โอ
อุ๊ยมีกวางด้วยอะกวางตัวจริงเปล่าเนี่ย
้ โห
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นตัวจริงนะดูมันแบบเหมือนมาก
สตาฟไว้เหรอ
เขาบอกว่านี่คือกวาง
ไม่รู้เลยมั้ง
กวางนี้เนี่ยมันสำคัญมากเลยนะ
โอ้ ขอบคุณสำหรับข้อมูล
แล้วเขาบอกว่ากวางนี้เป็นเหมือนเป็นอนุสาวรีย์ที่ดูเหมือนจริงห้ามปีนน้องกวางหรือว่าตบตีน้องกวางเด็ดขาดห้ามสัมผัสนะจุ๊บแจง
ห้ามปีนนะ
โอเค รู้แล้วล่ะว่ากฎระเบียบเขามีไว้พุ่งชนน่ะเนาะ
<chuckles>
<laughs> กวางเต็มไปหมดเลยเพื่อน
ใช่โหโรงแรมนี้นี่เขารักกวางจริงนะเนี่ยและที่สำคัญเมื่อกี้พนักงานใส่หัวกวางด้วยเห็นเปล่า
เพื่อน
เออ
เมื่อกี้ฉันยืนบนตัวกวางแล้วฉันรู้สึกแปลกๆอ่ะฉันลงไม่ได้แต่ตอนนี้ฉันลงมาได้ละ
เอ้า แสดงว่าวิญญาณกวางเนี่ยเข้าสิงจุ๊บแจงแล้วปะ
อ๋อ
งั้นพวกเราไปกันดีกว่าตอนนี้เรากำลังจะไปห้องเบอร์17เนาะเบอร์
ห้องข้างบนครับ
ใช่เบอร์
17
โอเคครับไปไปไปเร็วๆโอ
17พี่กิตเร็วๆพี่กิตเร็วๆ
ไม่รู้
เคครับโอ้รีบ
ไหว
ติดอุปกรณ์เลย
ลงมาชนะรีบนานจังเลยอ่ะ
เร็ว
โอเค นี่ได้ยินเสียงอะไรติ๊ดๆด้วยนะ
เออ อ๋อกดลิฟต์
อ๋อเสียงกดลิฟต์ค่ะ
อ๋อกดลิฟต์ครับคุณพนักงาน
กดลิฟต์ครับข้อความมือถือเข้าครับ
ครับผม งั้นก็แล้วไปนึกว่ามีใครแอบเข้ามาในห้องใต้ดิน
เราต้องไปชั้นที่หนึ่ง
รู้สึกว่าห้องของเราคือห้อง17ก็ต้องเป็นชั้น1เบอร์7สินะ
ใช่ครับ
ใช่
ว้าว ติ๊งนง ประตูนี้เปิดแล้วจ้าหูที่นี่มีกล้องวงจรปิดทั่วเลยอะแสดงว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีเลยนะเนี่ย
แล้ว
โอ
อุ้ยมีห้อง storage ด้วย
้
โอ้เมื่อกี้เขาบอกว่ามันมียิมมีเครื่องอำนวยความสะดวกเพียบเลยอะโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมใหญ่ใหญ่
มีที่ออกกำลังกาย
อืม
เนี่ยทุกคนห้องเบอร์17ฉันเจอแล้ว
ซะด้วยนะ เฮ้ย เจ้า
ว้าว
อุ้ย โหแล้วมีแค่สองเตียงเองฉันอยากนอนคนเดียวอ่ะ
โอ้ แต่มันเตียงใหญ่อยู่นะ
นอนโซฟาได้นะ
เตียงนี้ดูดีจังเลยนะ
เฮ้ยเสียงอะไร
ห้องนี้ก็ดูบรรยากาศโอเคเลยอะแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่โซฟา
อ่านดิ
เขาบอกว่าให้เราอ่านเฮ้ยมีใครเขียน message หาเราด้วย
ข้อความถึงเรา
โอ้
ถึงคุณฉันชื่อว่าแองเจิลนายท่านของฉันอัญเชิญฉันมาเพื่อฆ่าและสิ่งที่นายท่านไม่รู้ก็คือ ที่ฉันต้องไปอยู่ในนรกนั้นเพราะถูกจับเป็นเครื่องสังเวยพวกเราทุกคนในนรกนั้นก็ต่างทำแต่เรื่องที่ดีโดยมีวิธีที่มัน ไม่ดีสักเท่าไหร่ แย่หน่อยที่การตัดสินของพวกเราก็คือต้องทุกข์ทรมานไปชั่วกัปชั่วกัลป์ฉันรู้นะว่านายอยากเรียนรู้ว่าที่นี่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
เออ
เออ
ในโรงแรมแห่งนี้นะตั้งอยู่บนฐานลับ และฉันรู้ว่านายอยากสืบสวนที่นี่มันไม่ง่ายนักหรอกไม่ได้มีนายคนเดียวที่อยากทำแบบนี้เพราะว่าพวกเขาอยากจะให้นายตายไปซะไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามอ่านที่เหลือซะแล้วนายจะรอดเฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรวิธีรอดไง
อย่าบอกนะว่า คนที่จ้างพวกเรามาคือเขาอยากให้พวกเราตายอะ
เอ้ยประตูเปิดไม่ได้
มันก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วนะสิเฮ้อะใครขังเมื่อกี้ฉันล็อกประตูไว้นะก็แค่กดตรงนี้อะ
เราโดนขัง ไม่ได้
เฮ้ย มันเปิดไม่ได้อะฉันดูข้างในก่อน
เอา
โอ้ข้างนอกไม่มีใครอยู่เลยนี่ใครก็ได้เปิดที สวยแล้วไงเพื่อนฉันที่ในสมัยเรียนดูเหมือนว่าเขาจะหลอกพวกเรามาฆ่าแล้วล่ะเพื่อน
โอเคแอบใต้เตียงก่อนเลย
เอาเขาจะปูซายันเราเหรอ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันงั้นเรามาดูวิธีดีกว่าว่าเราจะทำยังไงดี
เออ
เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยจะมีกล้อง
อ่ะฮะ
เขาบอกว่ากล้องเนี่ยจะช่วยจับทางของพวก demon ได้ พวกปีศาจพวกนั้นเนี่ยกล้องจะจับได้หมดเลย ให้เราเปิดกล้องดูไว้ตลอดเวลา 2 ทีวี ถ้าเกิดว่ามีเสียงทีวีดังให้เราหารีโมทเพื่อปิดมัน
โอเค
3 ผีตัวที่จะมาหาเราในห้องนี้มีชื่อว่าเชนยิน ดูเหมือนว่าถ้าเราอยู่ในห้องภารโรงเนี่ย เชนยินเนี่ยเขาจะมีการเข้ามาทางช่องระบายอากาศด้วย และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้พวกเรารีบหาทางซ่อนแล้วกลับมาที่ห้องให้เร็วที่สุด
อ
โอ้ยดูเหมือนว่ามันจะมีเสียงแบบช่องระบายอากาศแบบคืออะไรแบบนี้ละมั้งเราจะรู้ได้เลยว่าเขามาแน่นอน
ืม อ่า ครับ
3 closet ตู้เสื้อผ้า รู้สึกว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะมีวิทยุอยู่นะทุกคน อยู่ด้านหน้าของตู้เสื้อผ้าเลย
ครับ
และที่สำคัญถ้าเกิดว่ามีเพลงบรรเลงหรือมีเสียงอะไรแปลกๆให้เรารีบหาทางซ่อน และสิ่งที่ซ่อนได้ก็จะเป็นพวกห้องน้ำหรือที่ไหนก็ได้ที่ไอ้ตู้เสื้อผ้านั้นมันมองไม่เห็นเราและเรามองไม่เห็นมันอะ
อืม
อืม
ต่อไปวิธีการซ่อนทุกครั้งที่เราซ่อนเราจะต้องปิดไฟทุกครั้งเลย แล้วก็หาทางซ่อนในใต้เตียงเพื่อ
ห้ามลืม
อืม
เอาชีวิตรอด ต่อไปถ้าเกิดว่าไฟดับนั่นหมายความว่าไอ้เจ้าเชนยินเนี่ยมันทำการปิดไฟแล้วมันจะมาหาเราทางช่องลมให้พวกเราเนี่ยรีบหาทางซ่อนให้เร็วที่สุดห้ามอยู่ในช่องลมในขณะที่มันอยู่เด็ดขาด อันสุดท้าย
โอ้ โฮ
ช่องลมสุดเน่ามันเป็นทางเดียวที่เราจะสามารถไปที่ห้องภารโรงได้และในห้องภารโรงนั้นถ้าจากที่ฉันอ่านเนี่ยน่าจะเป็นห้องที่สามารถเปิดวาล์วไฟได้ด้วยนะทุกคน
อ๋อนี่เปิดเบรกเกอร์นะโอเค
ถูกต้อง โอ้ยยังไม่หมดนะอันต่อไปเตียงเตียงเป็นสถานที่ที่สุดยอดในการซ่อนแต่นั่นไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยซะทีเดียวถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงขูดขีดขูดขีดใต้เตียงให้เรารีบออกมาแล้วหาที่ซ่อนที่อื่นให้เร็วที่สุดอะ
โอ้โหนึกว่าซ่อนใต้เตียงตลอดอ่ะ
และบันทึกสุดท้ายได้โปรดระวังตัวด้วยในท่านของฉันเป็นคนใช้พลังอำนาจแบบผิดๆพวกเราถูกอัญเชิญมาเพื่อปกป้องและทำตามคำสั่งเท่านั้น นางอาจจะไม่ใช่นักอัญเชิญที่ดีสักเท่าไหร่ แต่เพราะงั้นฉันถึงขอให้ช่วยน้องสาวของฉันก็ทำแบบเดียวกันแต่สุดท้ายพวกเขาก็ถูกจับได้หลังจากที่ช่วยคนไว้ 2-3 คนวิธีเดียวที่จะทำให้นางใจดีลงได้นั่นก็คือการใส่หน้ากาก เฮ้ยหน้ากากอะไรอะเราไม่มีหน้ากากเลยด้วยซ้ำแสดง
เออ
ปกตินายก็ใส่อยู่แล้วเปล่า
ว่า
สล็อต หน้ากากอะ
ฉันว่านะมันต้องมีการเผชิญหน้ากับไอ้ตัวบอสใหญ่แน่นอนเลยอะ
โอ้เอาอีกแล้วหาเรื่องตุยอีกแล้ว
ฮะ
หืม
พี่โมนอย่าบ่นนะตอนนี้เราจะชะตากรรมเดียวกันแล้ว
เชื่อได้ไหมเนี่ย
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันว่าพวกเราเปิดทีวีดีกว่าเราจะได้ทำการแฮกเกอร์ห้องใต้ดินน่ะ
นี่เปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนห้องมันโอ้ย
อุ้ย
ใครเปิดไว้เนี่ย
ช่องลมมันเปิดเหรอแสดงว่าไอ้ตัวเชนยินอะไรนั่นน่ะมันจะเข้ามาได้อย่างง่ายดายเลยดิพี่กิตอย่าลืมนะเราต้องฟังเสียงให้ดีๆ
โอเค
ตอนนี้เราเปิดทีวีก่อนยังพี่โม่นาย connect แล้วอะ
เออนี่เรา connect แล้ว connect ไอ้เครื่องถอดรหัสประตูอะ
อุ้ย
เมื่อกี้ผมดูกล้องในจอมือถือผมอยู่
ฉันกำลังดูเหมือนกัน <gasps> พนักงานเขาควายหายไปแล้วอะ
เฮ้ย ทุกคน เขากวางเขากวาง
เอา
โอเคโทษที ตอนนี้เราต้องหาก่อนว่ามีใครบางคนอยากจะมาที่ห้องของพวกเราไหมเฮ้ยพวกนายดูกล้องเบอร์3ดิ นั่นแชทกีหรือเปล่าอะฉันไม่แน่ใจแต่
เบอร์สามเหรอ
แขกเหรอ
ปากมันแบบว่ามีฟันแล้วมันก็อ้าปากกว้างเลยอะ
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
ไม่รู้ฉันจะลองตามไปที่ห้องเบอร์4ดู
กล้องเบอร์สี่
กล้องเบอร์ 4ไม่มี กล้องเบอร์5น่าจะเป็น
เดี๋ยวเบอร์สี่เบอร์
เฮ้ยเบอร์สี่เปิด
ของเราฮะ
สี่ เบอร์สี่มันขึ้นลิฟต์มา
มันมาแล้
เฮ้ยมันขึ้นลิฟต์มาชั้นหนึ่ง
ว <laughs> มาแล้วอาหารมื้อพิเศษ มันมาแล้วทุกคนเดี๋ยวฉันจะดูที่ตรงนี้นะ
โอเค
ฉันจะลองดู
อย่าลืมปิดไฟนะ
ตรงตาแมวตอนนี้ไม่มีใครมาเลย
เบอร์ห้ามาแล้ว
อุ้ยเราแอบในห้องน้ำดีกว่า
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อน
มันอยู่ตรงไหน
ฉันว่า ปิดไฟปิดไฟ
เพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
มุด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 
มุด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 
เร็ว
พี่กิตปิดประตูไว้นะ
เออผมแอบในห้องน้ำอะ
แล้วมันจะไม่เข้าไปสืบในห้องน้ำใช่ไหม เฮ้ย เสียงมันหายไปแล้วนะฉันว่า นั่นหมายความว่ามันไม่เข้ามาข้างในเหรอ
คือมันไปแล้วเหรอ โอ้
มันไม่เข้ามานะ
โอเคเพื่อนฉันว่ามันไม่เข้ามาข้างในเปิดไฟได้
มันออกมาแล้ว
ดูกล้องวงจรปิดก่อน
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เอ้ยฉันได้ยินเสียงเหมือน
เหมือนท่อปะ
มีคนเปิดช่องลมปะ
เฮ้ยใครดับไฟอะ
โอ้ให้ตายเถอะตอนนี้ไฟดับหมดเลย สวยแล้วไงที่เขาบอกไงถ้าไฟดับหมายความว่าไอตัวนั้นอ่ะมันไปปิดไฟที่ห้องพันโลงอ่ะ
โอ้แล้วเราต้องปีนในท่อลมนี่ไปเปิดไฟเหรอ
แต่ว่าเราอาจจะมาพร้อมกับมันเลยก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงมันอ่ะ
อุ้ยซ่อน
อือหือพอดีเลย
อุ้ยเปิดประตูมาแบบนี้ อยู่ไหนจ๊ะ ซ่อนตัวอยู่หรือเปล่าไม่จ้าไม่ได้ซ่อนตัวจ้า
เสียงมันเดิน
เราไม่ได้แอบอยู่ใต้เตียงเลย
มันไปแล้วละมั้งเพื่อน
ยังเสียงมันยังอยู่อยู่ว้าย
อุ้ย โอ้โชว์เหงือก
<laughs> มองไม่เห็นเลยแสดงว่าฉันรู้แล้ว มันไม่มีตา
มัน
เฮ้ย
มันมีแต่ฟัน
ไปแล้วเพื่อนมันไปแล้ว
แล้วใครไปเปิดไฟเพื่อนในห้องพะโล้งอะนายไปเลยตลอด
งั้น ครั้งแรกฉันไปก่อนเลยก็ได้
ไปเลย
ดึบ ดึบ โอ้โหแล้วช่องลมคือแบบว่าเป็นช่องลมที่น่ากลัวมาก
ช่องสนิมไง
ถ้าเกิดว่ามันสวนทางมากับฉันตอนนี้นะฉันบอกเลยฉันตุย
ผมดูกล้องอยู่
ตอนนี้มันอยู่ห้องไหนอะ
ไม่มีไม่โชว์
เฮ้ย มันน่าจะกำลังแบบว่าออกไปจากห้องภารโรงนี้หรือเปล่าฉันมาถึงแล้ว
เร็วๆ
เจอแล้วที่เปิดสวิตช์ไฟโอเค
โอเค
อุ้ยมีตุ๊กตาน้องตัวน้อยอยู่ที่บริเวณด้านข้างด้วยแสดงว่าเป็นลูกมันหรือเปล่าลูกหลาน
<sighs>
เขาน่าเอาไว้ก่อน
ลูกหลานคนหน้าแปลก
มารีบกลับมาเร็วสล็อตเดี๋ยวมันตามมานะ
ฉันกำลังกลับมาแล้วฉันกำลังกลับมาแล้วโอ้ย
เร็ว
ช่องลมมันค่อนข้างลึกอะทุกคน ฉันก็กลัวเป็นเหมือนกันเด้อ
ไม่มีอะไรเลยในกล้องอ่ะ
โอเค เรียบร้อยนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงแครกแครก
เฮ้ยใต้เตียงเหรอ
ใต้เตียงจะเฮ้ย
ใต้เตียงใต้เตียงปิดไฟปิดไฟฉันจะเข้าไปในห้องน้ำ
จุ๊บแจงจุ๊บแจงจุ๊บแจงออกมาออกมาจุ๊บแจงมานี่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 
รอด้วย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 
กลัวกลัวกลัว
ปิดประตูด้วยสิ
หนึ่งประตูมันหนัก
โอ้โห มันข่วนดังคลืดคลืดเลยอะ
หรือแมวใครเข้ามาข่วนใต้เตียงเปล่า
หมายความว่ามันจะดึงขาเราจากใต้เตียงอะดิ
เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยอะไรอะ วิทยุเหรอ
เฮ้ยเสียงเพลง
เฮ้ยวิทยุปิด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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ฉันโดนหนึ่งชัว
โดนเหมือนกัน
โดนสองชัว
หัวเหมือนกันอะ เสียงเพลงแบบนี้
เพลงอย่างหลอน
พวกเราอย่าไปอยู่ใกล้ๆตู้เสื้อผ้าเด็ดขาด
โอ้
โอ้เสียงเพลงอย่างหลอนเลยทำไมเสียงเหมือนพี่ประชาสัมพันธ์คนนั้นเลย
เฮ้ยปิดแล้วเสียงมันดับไปแล้ว
อย่าบอกนะว่าทุกคนที่อยู่ในโรงแรมนี้เป็นผีหมดอะ เปิดไฟด้วย โอเค
เปิดไฟเปิดไฟ
โอ้แล้วนี่มันเราแฮกตั้งนานเลยนะเราต้องแฮกถึง999เลยนะเพื่อน
ทุกคนดูหน่อย ก็ใช่นะ
โอ
ใช่
สิ้ มีกล้องออฟไลน์ตั้งหลายเบอร์แน่ เฮ้ยกล้องเบอร์7เพื่อนดูกล้องเบอร์7ดิตัวอะไรอะ
เฮ้ย
อุ้ย
ตัวอะไรก็
เฮ้ย
ทีวี
ไม่รู้
ทีวีเอารีโมทไปไหนอะรีโมท
หารีโมท หารีโมท
รีโมทเหรอ ฉันจะรู้ไหมเนี่ยรีโมทมันอยู่ที่ไหนอะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
หา
มากดแล้วกดแล้ว
ปิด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 
รีโมทอยู่ในห้องน้ำ
โอเค
โอ
ดูกล้อง้ดิ
เช็คกล้องวงจรปิดอีกหน่อยทุกคน ตอนนี้ไอ้ตัวดำๆนั่นอยู่ไหนอะ
กล้องเบอร์เจ็ดยังอยู่
มันยังอยู่เบอร์เจ็ด
พวกทุกคนลองไปดูช่องเบอร์7 ดิช่องเบอร์7 มันเป็นตัวที่แปลกออกไปอะ
อยู่ ยังอยู่
อุ้ย
อันนี้หน้าห้องอะไรอ่ะ
มีหูด้วย
น่าจะเป็นทางโค้งระหว่างห้องเราหรือเปล่า โอ้กล้องเบอร์6กล้องเบอร์6ส่องได้แล้วเป็นห้องมืด
โอ้ คือที่ไหนอีกอะเบอร์หกอะ
ๆยังไม่เจอนะ ตอนนี้ตัวดำๆเหมือนว่ามันจะไม่อยู่แถวๆนี้แล้วอะ โอเค เราต้องระวังตัวเบอร์6อย่างเดียวเลย ว่าแต่ที่เขาบอกว่าให้เราใส่หน้ากากคือใส่ยังไงเนาะ
สงสัยต้องรอเราแฮกเสร็จก่อนเปล่าเพื่อน
อาจจะใช่นะ เดี๋ยวฉันขอดูตาแมวแป๊บ
เมียว
ถ้ามีตัวอะไรมาแล้วก็เดี๋ยวฉันจะบอกผู้นายทันทีเลย ซึ่งตอนนี้ยัง
ว้าว มันเพิ่งแฮกมาถึงเลข 37เอง
เบอร์ กล้องเบอร์เจ็ดไม่อยู่แล้วนะครับ
ฮะ
เฮ้อ
หมายถึงว่าไอ้ตัวนั้นไม่อยู่เบอร์เจ็ดแล้วครับไม่รู้หายไปไหน
สวยแล้วไงหรือว่ามันจะแอบเข้ามาในช่อง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฮะเสียงอะไร
เสียงขูดเสียงขูดขีดเสียงขูดขีด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใต้เตียงใต้เตียงเข้ามาเข้ามา
อุ้ย
เอ้ยแล้วเราไม่ปิดไฟเหรอ
ไม่
ไม่ต้องหรอกช่างมัน โอ้โหเสียวฟัน
เสียวฟันสิปวดฟันอยู่เนี่ย
อยากดูตรงแอบแอบนิดนึงมันจะมีตัวอะไรออกมาไหมนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ทีวี
อันนี้น่าจะเป็นทีวี
ทีวี
เปิดรีโมทปิดรีโมทอี
ปิดยังปิดยัง
โอ้ปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว
เอ๊ะ
บรรยากาศตอนนี้เริ่มระทึกขวัญขึ้นเรื่อยๆ เจ้าตัวสีดำปากกว้างมันหายไปจากแบบกล้องของเราหมดเลยแสดงว่าไม่แน่นะมันอาจจะแอบซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
ตอนนี้ ผมไล่ดูกล้องก็ปกตินะไม่เจออะไรเลย
เหมือนกัน
เออมัน แอบที่ไหนอ่ะ
ในตาแมวหน้าห้องก็ไม่มี
หรือว่าเขาอยู่ที่ห้อง ภารโรง
แต่กล้องเบอร์แปดถึงเบอร์สิบใช้การไม่ได้เลยอะ
ฉันไม่ไปแน่ห้องภารโรงอะน่ากลัว มีใครอยากไปห้องภารโรงไหมอุ๊ย
ไม่อยากอะ
ไม่ไป
เสียงอะไร มีเสียงอะไรด้วย
เออ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เสียงเหมือนมีใครเดินอยู่แถวๆนี้
ไม่ รอ
เฮ้ยแต่มันแฮกถึงเลข5แล้วนะเพื่อนแฮกถึงเลข5แล้ว
เพื่อนหรือเปล่า
โอเคโอเคเยี่ยม
ไป เสียงวึง
เฮ้ย มันมีเสียงคนมาดังโอเงี้ย
อยู่ที่หน้ากล้องเหรอ
ตามแมวดิ
ไม่รู้
มีปะ
ฉันได้ยินเสียงโอเหมือนกันน่ะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรอะ
อะไรอะไร
อะไร
ฮะ
ใครเหมือนเมื่อกี้เสียงเหมือน ในเนี่ย
อุ้ยอุ้ยไอ้นี่ ท่อปิด
โอ้โหจุ๊บแจงมาแล้ว
มุดมุดมุด
รอด
ฉันเข้าอยู่ฉันเข้าอยู่
โอ้ย
โอ้ย
ผีฉันปิดไฟก่อน
ฉันมาแล้วพวกมนุษย์
<sighs>
มาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ไม่ต้องโผล่หัวมาแล้วกัน
อุ้ย
โอ
วาย้
ย
เหงื่ออีกแล้ว
มาอีกรอบ
แต่มันโผล่
เฮ้ยน่าสยองขวัญชะมัด
มันไปแล้วมันไปแล้ว
แสดงว่ามันจะมาพร้อมกับเสียงโออะนะ
เมื่อกี้มันเร็วมากเลยนะได้ยินเสียงโอ่
ใช่ใช่ใช่
เบาๆเองมาโอ่เบาๆเองแล้วมันก็มาเลย
อุ้ยตอนนี้เราโค้ดเลข6แล้วทุกคน
อีก
น่า
เยี่ยมเลย
นิดเดียวเพื่อน
จะเลข 999น่าจะปลดรหัสผ่านได้นะฉันว่า
ดูกล้องดิดูกล้อง
ผมขอสิ่งในห้องน้ำแล้วกัน
เดี๋ยวดูอยู่
เฮ้ยอยู่ดูกล้องให้อยู่ครับ ทุกอย่างปกตินะ
ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย complete แล้ว complete
เสียงอะไรตุ๊ด
เสร็จแล้วเสร็จ
แล้ว
เอ้ยเสร็จแล้ว
แล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอรหัสคือ
7428
7428เพื่อนตอนนี้เราต้องรีบไปเปิดรหัสแล้วนะ
7428
ปะ
ไป
My God รีบไปที่ลิฟต์เร็ว
ไปลิฟต์ไปลิฟต์
เราจะไม่ชนกับไอ้นั่นใช่ไหม
กดแล้วนะกดเลยนะ
กดเลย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 
กดเลยกดเลย
กดแล้ว
มันจะขึ้นมาไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วลิฟต์มันดูมันน่ากลัว
เอาอะไรเนี่ย
นี่มันเป็นทางลงนรกนี่ทุกคน
โอ้ เป็นเหวเลย
ฉันว่าเราไม่ควรลงไปนะ เราจะลงไปจริงๆอย่างนั้นหรอ
เราอาจจะต้องลงอ่ะไม่งั้นเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงล่ะ
ให้ตายเถอะ โอ้ให้ตายไม่ฉันไม่ลงเด็ดขาดอะใครจะลงก็ลงไปคนเดียวไป
แต่เราลงนะ
เราโดนดูดลงมา โอ้
เฮ้ย
ที่นี่ที่ไหน
อุ๊ย
เฮ้ย
เอ้ย มีปืน ไม
โอ้โหคือ
่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะทำไมมีปืนปืนมันมาจากไหน
เราต้อง นั่นดิ
แล้วทุกคนมีปืนนะ
จากที่เรารู้นะคือมันต้องเกิดขึ้นกับห้องอะไรบางอย่างแน่ๆเลย แล้ว บางทีเราอาจจะต้องใช้มัน ในห้องที่เรากำลังจะไป
ไปชั้น G
ใช้กับมันหรือใช้กับเพื่อน
ไม่ใช้กับเพื่อนไม่ได้ค่ะ
เขาบอกให้เราไปชั้น G อ่ะ
อย่าฉันกดชั้นจีเลยนะ
โอเค เฮ้ยปืนใคร
ว้า
3-4 อัน
ว ชั้นจีถึงแล้วค่ะ เฮ้ยบรรยากาศโรงแรมดูแบบ ไม่น่าที่
เข้าเลยเปล่า
เออ
จะไปต่อเลยอะ
เฮ้ยประตู
ฉันว่า
ฉัน
ปิดอะ
เราลงไปชั้นใต้ดินเลยดีกว่าอะไร
มันไล่ผมออกมาประตูลิฟต์อะ
เฮ้ย
รหัสคือ7428 ไปเพื่อนโอ้
ฉัน แป๊บนะแป๊บนะ โหลงมาลงมาลงมาเฮ้ยไม่เอาสล็อต นำ
ดูนี่สิ
ฉันกลัว
มันมีบันไดอะมันลงไปลึกแค่ไหนก็ไม่รู้เราต้องลงทางบันไดนี้ไป
เฮ้ยกล่องอะไรเพื่อนระวังดิ
มีไฟติดๆดับๆด้วย
อุ๊ยไฟกระพริบปิ๊บ
อย่างกับลูกกระต่ายเจ้าตัวนั้นเลย
เหมือนผับเลย
น่ากลัวชะมัดอะ
โหนี่ EDM อะ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เฮ้ยมันตื่นเลยข้างล่างนี่
มันลงไปได้อีกเยอะเลยนะเพื่อนน่าจะประมาณ10 กว่าชั้นได้อะ อย่างที่เขาบอกว่าข้างล่างนี้เป็นฐานทัพลับใต้ดินของใครบางคน
โอ้โฮ
และเขาอาจจะกำลังสร้างสิ่งมีชีวิตที่มาจากนรกก็ได้
โอ้โหเขาอัญเชิญมา
เฮ้ยฉันมองเห็นอะไรบางอย่างแล้วเหมือนเป็นประตู
เฮ้ยส้มๆอ่ะ
นี่ประตู เอาเลยไหม
ไอ้เปิดเลยเปิดเลย
เอาเลย
ปึ๊บ
อ้าว
ว้าว
โอ้โฮมืดเชียว
ไม่
ไปต่อได้
พวกนายมาทำอะไรที่นี่ รู้ไหมว่าที่นี่มันอันตรายและเป็นเขตหวงห้าม หันหลังกลับไปและออกไปจากโรงแรมนี้ซะ นี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้าย หันหลังกลับไปเดี๋ยวนี้
ให้ตายเถอะเราควรหันหลังกลับไปไหม
โอ้แล้วไอ้พวกนั้นมันมาจากไหนเสียงมันมาจากไหนอะ
ฉันก็ไม่รู้เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกนะเฮ้ยตอนนี้เราต้องกำจัดพวกมันก่อนนะ
อ้าย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีตัวอะไรไม่รู้อะออกมาจากตรงนั้นเป็นเงาสีดำๆ
ฆ่ามัน
คือ
เราต้องมาล้างบางไอตัวปีศาจสัมภเวสีพวกนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ตัว
เฮ้ย
มันคือไอ้ตัวเหงือกเมื่อกี้เหรอ
น่าจะใช่นะแต่รูปร่างมันเหมือนผู้หญิงเลยอะ โอ้ไฟมันกระพริบกระพริบปิ๊บปิ๊บกระพริบปิ๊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 บ
อุ้ยมามามา
ผม
โอเค
เพื่อนเราต้องช่วยปกป้องกันและกันนะ
มองข้างมองข้าง ผมมองหลังให้ผมมองหลังให้เอาอยู่ไหนอะทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเคไปต่อ
เอออุ้ยทางนี้มีไอ้ตัวปากฉีก
โอ้
ตัวเขาตัวโอ้ยปากกว้าง
ไอตัวนี้ที่อยู่ไอเบอร์7ป่ะห้องเบอร์7อะ
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่โอ้ระวัง
เออ
ใช่
ระวังระวังระวังนะระวังนะ
ระวัง
เดิน
อุ้ยมี
ระวังระวัง
เข้ามาแล้ว
ตัวใหม่
โอ้ยตัวนี้มีตา
อุ๊ยลูกกะตา
ไหนนำดิ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ้ายตัวปากตัวปาก
อุ้ยอุ้ย
ไปเป็นไรไหม
เกือบ ฉันโดนกัดไปงาบนึง เฮ้ย
มีตัว
ไอตัวนั้น
อุ้ยหน้าเหลี่ยมมาเลย
โอ้หน้าเรียว เข้าประตูเข้าประตูไปเข้าประตูไป
โอ้ย
ไปๆๆสล็อตไป
บ้าเอ้ยมันมีตัวพวกนี้อยู่เต็มไปหมดเลยพวกเราจะรอดไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ
อุ้ยกวาง
มีกวางด้วยเพื่อน
อุ๊ยอุ๊ยตกใจฉันยิงกวาง
อย่ายิงกวางอย่ายิงกวาง
เฮ้ยมัน เหมือนมันทำงานข้างล่างเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยมีหลายตัวเลยเหรอ
ใช่ ดูดิ มันกำลังขุดอะไรอยู่อะ โอ้
มันจะออกมาไหมเนี่ย
มันขุดเหมืองเพื่อที่จะทำให้หลุมนรกมันลงไปลึกลงลึกลงเรื่อยๆอะ ไม่นะ โอ้
โอ้โห มันออกมาสู้กับเราแล้วมันออกมาสู้กับเราแล้ว
เหมือนไอ้เจ้าตัวพวกนี้เนี่ยมันจับใครบางคนมาบูชายัญด้วยอะ
ฉันรู้แล้วว่าหนึ่งในนั้นคือใครที่โดนบูชายัญ
ใคร
พี่ไม้
อ้าว
โอ้พี่ไม้หายไปเลย
ลงไปข้างล่างนี่เหรอ
ข้างล่างมีอีกโอ้โห
ตลระวัง
ซากกวางเพียบ
กวางมันตัวใหญ่ยังไงอย่างกับช้าง
ตรงนี้มีถังใส่เลือดด้วยแฮะ
แป๊บนะ ตู้นี้เหมือนจะเปิดได้ขอเปิดแป๊บ
เออ
ลองเปิดดู
ไม่มีคีย์การ์ด
เราหาคีย์
แสดงว่าเราต้องหาคีย์การ์ดเพื่อออกไปจากที่นี่เหรอ
ตู้วะ อ๋อ
ฝั่ง
หา
ตู้นู้นตู้
นู้นมีไหม
เลยหาเลย
เช็คตู้นั้น
เจอไหมพี่กิต
กำลังหาอยู่ โอเคเจอหรือเปล่า
ใช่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 เจอแล้ว
แล้วเจอแล้ว เจอคีย์การ์ดแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยพี่กิต
ไปไปไปเราไม่หาประตูใส่สำหรับใช้คีย์การ์ดก่อน
นี่ไงประตูนี้
โอเค โอ้ยดูดิโซ่เต็มเลยโซ่เต็มเลย
ขึ้นมา ทางนี้
พี่กิตทางนี้
ป่าผมมาดูอะไรตรงนี้เฉย
มาแล้ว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 มีตัวอะไรซ่อนอยู่อีกไหมเนี่ย
เปิดได้ไหม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
โอ้โหประตูอีกเพียบเลยอ่ะ
เราจะเข้าประตูไหนดีอ่ะเพื่อน
เปิดไม่ได้
โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
อุ้ย วิ่ง
วิ่งออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
วิ่ง
ฉันวิ่งอยู่
ฉันกำลังวิ่งอยู่เหมือนกันฉันตามมาติดๆเลย
ผมวิ่งเลยจ้า
โอ้
ว้าว
ไปลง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 
ข้างหลังระเบิดอ้า
ลงกลับหลังลงกลับหลังลงกลับหลัง
ย
ลงแล้วกลับหลังมานะ
โอ้ยฉันโดนงาบ
อ้าว
ฉันโดนงาบหนึ่งงาบ
อ้าว ยังวิ่งอยู่ใช่ไหม
ยังวิ่งอยู่มีตัวอะไรตามมา
วิ่งอยู่ฉันวิ่งอยู่
ไม่รู้
ไม่มีเวลาหันไปมองแล้ว
มันตามมา
เจอประตูแล้ว
ให้คนหน้าสุดหันมาดูดิตะกิดหน้าสุดหันมาดู
ไปพี่กิตไป
ฉันหันไปมองแล้วมันเป็นตัวที่หน้าตาตาทะลักทะลักทะลักอะ
ไม่เห็น
โอ้
ประตู
กวาง
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยกวางโดนห้อยเหรอ
เหมือน
มันทำไม
เออ
เป็นทางที่ลงมาจากเหมืองเลยทุกคนแล้วดูข้างหน้านั่นสิ
เฮ้ยมีตัว
มีตัวเฝ้าประตูอยู่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นไรไหม
ฉันไม่เป็นไร
เสียเลือด
มันพุ่งใส่สล็อตเลยเมื่อกี้ฉันเห็นกับตา
ลุยต่อ
ใช่
ทำไมต้องฆ่ากวาง
นี่พวก เราไปใกล้จุดที่เป็นแก่นนรกแล้วนะเนี่ย
พวกนายเข้าใกล้แล้ว ฉันรู้ว่านายอยากสืบสวนฉันใจจะ
อู้
ไปช่วย
ขาดเพื่อน
ด้วยช่วยด้วยข้างหลังพี่โม่
แต่ว่าพวกนายทำสิ่งที่ผิด นายต้องหันหลังกลับไป
No
ไม่โว้ย
ไม่
ไม่มีทางอะ
ลงมาขนาดนี้แล้ว
อ้าว
โอ้ซาก
เจอ
เจอคีย์
กวาง
คีย์การ์ดแล้ว
การ์ดเลย
คีย์การ์ดเจอแล้วมาทางนี้ดิ
กำลังไป ผมว่าทางนี้ผมว่าทางนี้นี่
แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ลุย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 
เปิดเลยป่ะ
มาเลย
มาเลย
นี่ประตูสุดท้ายแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ เราน่าจะจบแล้วใช่ไหม
เสียงเพลงมันดับไปแล้วอะเสียงเพลงแห่งความระทึกอะ
แล้ว
โอ้ไม่
เดี๋ยวก่อนที่นายจะเข้าไปที่ประตูนั้น นายท่านอยู่หลังประตูนั่น นางจะให้ข้อมูลที่สำคัญมากกับนายแต่นางจะไม่ปล่อยนายไปเฉยๆแน่ ด้านในนั้นจะมีประตูทางซ้าย พอได้เวลาที่เหมาะเจาะแล้วหนีไปทางนั้นโชคดีนะ
ประตูทางซ้ายเหรอ
แล้วเราจะรู้เวลาไง
มันหลอกเราปะเนี่ย
You would make it.
เฮ้ย
After all,
<laughs> ฉัน นึกแล้วว่านายต้องทำได้
my minions are only good for building things.
และสุดท้ายพวกสมุนของฉันก็ เป็นแค่พวกใช้แรงงานก่อสร้างเท่านั้น
Your gun is useless now, so
ปืนของนายน่ะมันไร้ประโยชน์แล้วตอนนี้อย่าเสียเวลาใช้มันเลย
don't bother using it. At least you were given a gun,
อย่างน้อย นายก็มีปืน
or else you would have perished.
ไม่งั้นนายก็ถูกจัดการไปแล้ว เธอรู้ใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงมาที่ นี่
I allow you to learn about me.
ฉันอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเธอ
There's something you should know before I begin, though.
ฉัน อนุญาตให้นายรู้ เกี่ยวกับฉันได้ แต่มีบางอย่างที่นายควรรู้ไว้ก่อน
No matter how hard you try in life,
ไม่สำคัญหรอกนะว่าในชีวิตของนายจะพยายามมากแค่ไหน
something will always come and bite you.
จะมีบางอย่างเข้า มาเล่นงานนายอยู่ดี
อืม
At my lowest point,
ในจุดที่ต่ำที่สุดของฉัน
I met a man.
ฉันเจอชายคนหนึ่ง
As soon as I saw his face,
ทันทีที่เห็น ใบหน้าของเขาฉันก็ตกหลุมรัก
I was enamored. The devil in his sweet grin.
ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มของปีศาจ
I couldn't combat his charm.
ฉันทนเสน่ห์ของเขาไม่ได้จริงๆฉันเลย
A deal had been struck with me.
ทำข้อตกลงกับเขาน่ะ
I would do anything for his sweet embrace.
ฉันจะทำทุก อย่างเพื่อเขา <laughs> เดี๋ยวนะ เธอจะฆ่าคนบริสุทธิ์
Don't jump to conclusions. He
อย่าด่วนสรุป นั้นสิ
isn't any man I've ever met.
เขาไม่ใช่แค่ ผู้ชายที่ฉันเคยเจอหรอกนะ
And we're soon to be married.
และพวก
You see,
เราก็ใกล้จะแต่งงานกันแล้ว
my husband has never treated me well.
ด้วย คืองี้นะ สามีของฉันน่ะ
I couldn't call
ไม่เคยปฏิบัติกับฉันดีเลย
Henry
ฉันก็ไม่สามารถเรียกเขาได้หรอกนะว่าเป็นสามีของฉันอีกต่อ
my husband anymore.
ไป
I sent one of my minions to kill him,
ฉันจะส่งหนึ่งในสมุนของฉันออกไปฆ่าเขา
but he's always stopped.
แต่เขาก็ต้องหยุดตลอดเลย สำหรับเธอน่ะ เฮนรี่เป็นใครเขาเป็นแค่คนคนหนึ่งเหมือนกัน
Henry just another pest now.
นะ
He can keep running,
ตอนนี้เฮนรี่ไม่มีค่า
but
อะไรกับฉันไปมากกว่าแมลงตัวหนึ่งแล้ว
it won't do him any good. My minions will always come back to
เขาจะหนีไป ตลอด และไม่มีผลอะไรดีต่อเขาเลย
haunt him.
สมุนคืออะไรอะทำไมนะเธอต้องทำอะไรกับเขา แบบนั้นด้วย
He has proved his love. Your life's meaningless now.
อุ้ย
Say goodbye.
เฮ้ย
เฮ้ย หน้ามัน เป็นกวางเลยอะ
Are you kidding me?
เฮ้ย
โอ
วิ่ง
้วิ่ง
เจ้า ผี
วิ่งอีกแล้วเหรอ
วิ่งตลอดเลย
เปิดไฟฉายด้วยเพื่อน
ให้ตายเถอะ จำได้ไหมว่ามีคนบอกว่าในบันทึกอันสุดท้ายบอกให้เราใส่หน้ากากอะไม่เห็นจะให้เราใส่หน้ากากตรงไหนเลยอะ
หน้ากากกวางหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้ ฉันไม่รู้ว่าเจ้าตัวนั้นตามมาไหมฉันพยายามมองหามันแล้วแต่ไม่เห็นเลยอะ ว้าวว้าวว้าวฉันได้ยินเสียงแล้ว
โอ๊ ย
คนหน้าอยู่ข้างหลังเรานี่แหละ
ได้ยินเสียงมันแล้ว มันอยู่ไหนกันเนี่ย
อุ้ยอ่ะ
เฮ้ยเอ้ย เข้ามาที่ลิฟต์แล้ว พวกเรามาที่ลิฟต์แล้ว
เรารอดแล้ว
เราล่วงลงมาเอ้า
ว้าย
อุ้ย
อย่าไป แกจะหนีไปไหน
ให้ตายเถอ คุณขอบคุณที่ช่วยนะ
อุ้ยเอา
เฮ้ย
กวางเหรอ
See you again soon
ไม่เจอใหม่แล้วไม่มาแล้วที่เนี่ย
ไง ก้อนหินในเลื่อนเลย
ฉันเลื่อนเลยนะ
โอเค jubjang เลื่อนเลย
เฮ้อมันหนักมากเลยเพื่อนทีมันก้อนใหญ่มากเฮ้อ
อันนี้เวอร์ อันนี้เวอร์เกินไปละ มันแค่ก้อนหินกระดาษเท่านั้นแหละ
มันหนัก
ปิ้ว
โอ้โหเรื่องนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมีประตูจริงๆด้วย
เฮ้ย
โหยก็จบไปแล้วนะสำหรับโรงแรมปีศาจที่พวกเราได้ไปเจอกันมากับตัวเลย บอกเลยว่าไอ้พวกหน้าแปลกพวกแปลกหน้าพวกนั้นเนี่ย ก็เป็นแค่ทาสของผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นนะทุกคน
โอ้เป็นทาสนี่เองโอ้โห
ใช่ โชคดีนะที่เราหนีรอดมาได้อ่ะ
และตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็ช่วยเราด้วยอะ
เป็นแค่สมุน
อืม
ยังถือว่าโชคดีแต่ว่ายังมี part ต่อไปอย่างแน่นอนนะ ตัวเกมเนี่ยเขายังมีการอัปเดตมาเรื่อยๆ ก็เอาเป็นว่าเรื่องราวยังเป็นยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันในครั้งหน้าเอาใหม่หนึ่ง งั้นเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยพวกเราคงต้องขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงต่อไปติดตามชมใน part หน้า bye bye กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ จุ๊บๆ
จับจับ